When
When I was just a little
just a little girl.
I asked my mother, what will I be?
ไพลิน
แม่คือผู้หญิงที่สวยที่สุดสำหรับฉัน
ต้นไม้ ไหนจับดูสิ ไพลินรู้ไหมว่านี่ต้นอะไร
แม้ว่าฉันจะไม่เคยเห็นหน้าของแม่
ต้นพุดจ้ะ มันคล้ายๆกับต้นของดอกมะลิอะ
หนูจำกลิ่นดอกมะลิได้
แล้วรู้ไหมว่าดอกมันเป็นยังไง
เป็นยังไงเหรอจ๊ะ
ต้นนี้ดอกมันเล็กๆ กลมๆ มีสีขาว ขาวบริสุทธิ์ เหมือนกับก้อนเมฆบนท้องฟ้าเลยเหรอลูก
แต่ฉัน
เหรอจ๊ะ
ก็รับรู้และสัมผัสได้ถึงจิตใจที่งดงามจากสิ่งที่แม่มอบให้
มา เรามาช่วยกันปลูกต้นไม้กัน
ฉันตาบอดตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่จำความได้ ฉันก็มีแต่แม่ที่คอยดูแลฉัน
หนูจะเลยค่ะแม่
แม่สอนให้ฉันรู้จักการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้
โอ๊ยไพลิน เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
เพราะชีวิตฉันเกิดมา
ไม่เป็นไรค่ะ
เจ็บตรงไหนไหม
ไม่ได้สมบูรณ์แบบ
เจ็บค่ะ
แม่ก็รักหนูลูก
ฉันพยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะไม่เป็นภาระของแม่ ถึงแม้ฉันจะตาบอดและมองไม่เห็น แต่ฉันก็จะไม่ท้อ และฉันจะทำให้แม่ภูมิใจ ที่ฉันสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ฉันตั้งใจจะร้อยมาลัยนี้ให้แม่ และบอกกับแม่ว่าฉันรักแม่ที่สุดในโลก
สวยมากเลยลูก ลูกแม่เก่งที่สุดเลยหืม